ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของวัยผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งมีอายุระหว่าง ยี่สิบ ถึง หกสิบ ปีนะคะ เมื่ออายุประมาณอายุ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ ปี เราเรียกว่าวัยกลางคนค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายก็คือมีกล้ามเนื้อนะคะ ครึ่งหนึ่งของน้ำหนักร่างกาย ไขมันก็เริ่มลดลงนะคะ ผู้ชายนะคะก็จะมีรูปร่างที่แข็งแรงใหญ่โตกว่าผู้หญิงความสูงจะเพิ่มช้าขึ้นแทบไม่ขึ้นเลยก็ได้ว่าได้นะคะ ส่วนผู้หญิงนั้นมีแนวโน้มที่มีน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในผู้หญิงนะคะอายุประมาณ ห้าสิบ ปีนะคะประมาณนะคะ ก็จะเป็นวัยหมดประจำเดือนนะคะ ฮอร์โมนก็จะ เริ่มผลิตน้อยลงนะคะ ฉะนั้นไข่ รังไข่ก็จะผลิตไข่น้อยลงนะคะ เราเรียกว่าวัยทองนั่นเองนะคะสำหรับผู้ชายนะคะอายุประมาณ ห้าสิบ ปีนะคะ เซลล์ของอัณฑะก็จะเริ่มสลายตัวนะคะ มีเยื่อพังผืดมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้สมรรถภาพทางเพศนั้นค่อยๆลดลงได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและอารมณ์นะคะอา อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอารมณ์ มากนะคะ อาจจะทำให้เกิดความเครียดได้นะคะ อาจจะทำให้มีความ คิดความเชื่อค่านิยมและก็ความคาดหวัง นะคะ เปลี่ยนแปลงไปนะคะ อาจจะเกิดการ หย่าร้างหรือแยกกันอยู่นะคะ ได้นะคะ มีการปรับปรุงบุคลิกภาพของตนเองเสมอนะคะ เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของสังคมค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมนะคะ ก็รู้จักที่จะเลือกประกอบกิจกรรมที่เหมาะสมนะคะ ติดต่อกับคนภายนอกเพิ่มมากขึ้น มีการตัดสินใจมากขึ้น ความ รู้ถึงความสำคัญของการคบหาของเพื่อนต่างเพศต่างอาชีพนะคะ หรืออาจจะ กระทั่งคบคนต่างชาตินะคะ คบเพื่อนต่างเพศแล้วก็นำไปสู่ชีวิตสมรสนะคะ เป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ใช้ภาษาที่เหมาะสมนะคะ ทางด้านสติปัญญานะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ ที่ได้รับการสะ สะสมความรู้นะคะมานะคะก็ทำให้เกิดมีสติปัญญาเพิ่มมากขึ้นนะคะมีความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาทักษะ ต่างๆนะคะ ต่อไปวัยสูงอายุนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายก็คือเซลล์ต่างๆของร่างกายนั้นเริ่มเสื่อมและฝ่อนะคะไขมันใต้ใต้ผิวหนังก็เริ่มลดลงความยืดหยุ่นน้อยลงปลายประสาทมีความเสื่อมกระดูกเปราะหักและหลุดง่ายผนังของหลอดเลือดนะคะมีความหนามีแคลเซียมจับฉะนั้นสมองก็จะฝ่อเป็นหย่อมๆนะคะไขสันหลังก็เสื่อมได้ระบบการทำงานของร่างกายก็เริ่มเสื่อมการทรงตัวก็ไม่ดีแล้วก็ภูมิต้านทานโรค ก็ลดลงนะคะอันนี้ก็คือความเสื่อมของร่างกายก็จะมาเยือนนะคะการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจอารมณ์นะคะอันนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะ คิดถึงในเรื่องของอดีตนะคะมีความเสียดายมีความอาลัยอาวรณ์มีความวิตกกังวลนะคะ มีความเป็นห่วงเป็นใยทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆได้บุคลิกภาพอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมได้ทางด้านสังคมนะคะก็จะมีเวลาเพิ่มมากขึ้นนะคะใช้เวลาอยู่กับลูกหลานเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะความ บทบาทในสังคมก็อาจจะลดลงนะคะ ไม่ ไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆตามความต้องการได้เนื่องจากความเสื่อมของร่างกายค่ะ
ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์ค่ะ เรียนเชิญคุณครูที่มีคาบสอนในคาบที่หนึ่งนะคะ
สังคมแคบเหลือ บุคลิกภาพใกล้ชิด
ขึ้นไปประจำที่
ลูกหลาน ในครอบครัวเพื่อนวัยเดียวกัน
ห้อง ที่เรานัดหมายกันไว้นะคะ ที่เราทำกันปสาม
การเปลี่ยนแปลงทางด้านสติปัญญานะคะ
เรียนเชิญคุณครูที่มีคาบสอนในคาบที่หนึ่งนะคะ
เนื่องจากความเสื่อมทางร่างกายเสื่อมลงนะคะความจำก็อาจจะ
ให้คุณครูขึ้นไปประจำห้องที่เรานัดหมายไว้ในเวลานี้ด้วย
ลดลงนะคะอาจจะทำให้ความคิดความอ่านช้าลงนะคะ
เพื่อที่จะ ต่อสู้ให้กับลูกๆซึ่ง จะรอเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะ
อ่าแล้วก็สามารถ
ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นของการ
จำเรื่องราวในอดีตเก่าๆได้นะคะ
เรียนการสอนการเปิดภาคเรียนวันแรกนะคะ
อาจจะทำให้เป็นลักษณะของย้ำคิดย้ำทำนะคะ
หากคุณครูมีข้อสงสัยใดคุณครูสามารถที่จะสอบถามได้นะคะที่
ค่ะสำหรับใน
ไปรษณีย์วิชาการของคุณครูได้ค่ะ
เรื่องของการเจริญเติบโตและพัฒนาการในช่วงวัยนั้นนะคะก็ จบลงนะคะเท่านี้นะคะเพราะว่าเราเน้นว่าเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเรานะคะในแต่ละวัยทั้งทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญานะคะเพื่อที่จะให้มีชีวิตที่เหมาะสมนะคะให้มีการดูแลตัวเองนะคะไปตามพัฒนาการของชีวิตของเรา ให้เหมาะสมด้วยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะคุณครูจะมอบหมายงานนะคะก็คือให้นักเรียนนั้นได้ เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงทางด้านต่างๆของช่วงวัยนะคะ ซึ่ง ในแต่ละด้านนะคะว่าอย่างเช่นด้านร่างกายนะคะครูมีตัวอย่างนะคะด้านร่างกายเนี่ยนะคะในวัยทารกเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างวัยก่อนเรียนวัยเรียนวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่และวัยสูงอายุมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะอันนี้นักเรียนให้เขียนลงในสมุดนะคะ แล้วก็นำส่งครูในวันที่เรามาเรียนนะคะก็พบกัน ใหม่ใน หน่วยการเรียนรู้หน้านะคะสวัสดีค่ะ